เคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะวันนี้อยู่กับผมเองนะครับ playgame fc กันอีกเช่นเคย ใน map Toilet Tower Defense ครับ มีอัปเดตมาอีกแล้วนะฮะ อัปเดตปีใหม่ เอาจริงคือมันอัปเดตคู่พร้อมกับ Pet Simulator เลยเนี่ยครับเล่นไม่ทันนะฮะแล้วก็สุขสันต์ปีใหม่ทุกคนด้วยเนี่ยครับเมื่อคืนผมรอเขาดาวนะ มีคนแบบเขาจุดพลุกันเต็มนะ จุดพลุเสียงดังมาก โอเคมา ในคลิปนี้นะฮะ เรามาดูอัปเดตใหม่ใน Toilet Tower Defense เนี่ยครับ มีตัวใหม่เข้ามาด้วยนี่ เนี่ย ตรงนี้ฮะ มันจะมี quest เป็น event New Year อยู่ตรงนี้ พอเรากดเข้ามา นี่ฮะ ตรงนี้มันจะเขียนว่า Sneaky Speakerman Hunter Cameraman ไฟล์10 20 30 ประมาณนี้นี่ครับ ถามว่าไอ้พวกพลุเนี่ย อันนี้คือมันต้องหาพลุเนี่ยมันชื่อว่า Firework Hunt Firework Hunt นั่นแหละนะฮะ คือเราต้องหาทั้งหมด อันนี้หา 10 อัน หา 20 อัน อันนี้ต้องหา 30 อัน ถามว่าหายังไงนี่ครับ มันจะมีพลุอยู่ตามเนี้ยเห็นไหมนี่ฮะ อีเวนต์ใหม่นี้เนี่ยคือเราสามารถที่แบบได้ unit ฟรีก็คือจากการที่เราเก็บพลุคือพอเรามาเนี่ยตรงนี้ผมเก็บไปแล้วนะ ถ้าเราเห็นพลุตรงนี้เราก็กดเก็บไปนะครับ แล้วเราก็ไปหาอีกหลายอันเลย ไออันนึงน่าจะอยู่แถวนี้ด้วย นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ที่ผมเก็บ นี่นี่ตรงนี้ฮะ นี่ที่ผมเก็บก็จะมีตรงนี้ด้วย อ่ะ แล้วมาดูกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างเนี่ยครับ มีตัวใหม่ที่อันนี้ผมรับไป 2 ตัวแล้ว มี Sneaky Speakerman Hunter Cameraman แล้วก็ New Year Toilet เนี่ยครับ อันนี้เป็น UGC item นะ เนี่ยโห หน้าตา UGC คือแบบ ไม่สวยเลยนะฮะ ตอนนี้มีคนมีเท่าไหร่เนี่ย150,000 คนแล้วเนี่ย ผมหาได้ตอนนี้พลุทั้งหมดที่ผมหาเนี่ยคือ24แล้ว ขาดอีกแค่6อันได้ไหม6อันแล้วก็ครบแล้ว อ่ะ ในวันนี้นะครับเรามาทำการเล่นตัว unit ใหม่ของเรากันครับที่อัปเดตมาในปีนี้นะฮะ มา นี้ มันอยู่ตรงไหน นี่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  Hunter Cameraman นะครับ damage 300 ไป 5,000 นะฮะ แล้วก็ Radius 30 ไป 80 โอ้โห เดี๋ยวนะทำไมวงกว้างยังเลย นี่กว้างกว่าทุกตัวเลยไหมใช่ไหมโห กว้างมาก cooldown 1ไป 2ทำไม cooldown เพิ่มอ่ะ แล้วก็ DPS 150 ไป 5,000 นะครับ เอามาเลยตัวนี้น่าจะโกง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Sneaky Speakerman damage 150 ไป 600 radius 10 ไป 16 อันนี้ damage ค่อนข้างไม่ได้โกงมากแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ผมรับแล้วไม่ใช่เหรอ ตัวนี้วงค่อนข้างแคบฮะ radius 10 ไป 16 เองอะเอามา น่าจะมันเป็นตัว uncommon แหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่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 ฮะ ตัวนี้ Firework Cameraman ตัวนี้ได้จากเคสตรงไหนเนี่ยครับ ตรงนี้ได้จากตรงเนี้ย Firework ตรง shop เนี่ย New Year 2023 เคสเอาจริงมันต้องไป อันนี้เราสามารถที่จะซื้อได้เนี่ย หรือถ้าไม่อยากซื้อก็รอตรงนี้ฟรี New Year เนี่ยมันจะได้ทุกๆ1ชั่วโมงประมาณนั้น อ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้มาเลยดีไหมเอามาเลยเอามาเลย เอามาโอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งฮะ ตัวนี้ผมไปฟาร์มด่านใหม่มาแล้ว Frost DJ Speakerman เอามาที่ผมยังไม่ได้ลองเลยแล้วก็ตัวสุดท้ายเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปแล้วกัน Santa TV Man อ่ะนี่ฮะเซตตัวใหม่เนี่ยที่ผมได้นะ คือตัวนี้น่าจะเป็นตัวเก่าแล้วแหละเจ้า Frost DJ แต่ว่า อย่างที่บอกผมยังไม่ได้เล่นครับ เอาด่าน Toilet Lab แล้วกันมา Toilet Lab ด่านใหม่ด่านใหม่เอาเป็น มันวางได้นี่เอาตัวนี้มาก่อนอ่ะ Sneaky Speakerman หรือวางตัวซันต้าก่อนเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า ที่เดิมอะเหมือนครั้งที่แล้วที่เราเล่นกันตอนที่เราเอา Green Laser Cameraman มา เดี๋ยวเราวางให้ครบ3ตัวก่อน skip wave แล้วก็วางไป ตัวแรกๆหลุดไปไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาวางเพิ่ม เอาตัว skip wave ไป ตรงนี้วางไปไหนมันไงโอ้โห อ๋อปลาพลุไปฮะ เป็น splash ด้วย สุดยอดแต่ว่าไม่ได้โกงไม่ได้โหด up ก่อน up ก่อน250 up ไป โอ้ยวงน้อยอ่ะเนี่ยวงโคตรน้อยเลยฮะ เป็น splash งับปลาไป ต่อไป650เดี๋ยว up Santa TV Man ก่อนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวางเอาตัวนี้มาตัวใหม่ไม่ได้เล่นโอ้โห ทำไม hitbox ใหญ่ยังเลย วางตรงไหนดีไปวางท้ายๆเกมท้ายๆตรงนี้ เดี๋ยววางตรงนี้ไป แล้วก็ up ไป400ไม่มีตังโอมไม่นะ สวยแล้วแล้วหลุดไปเยอะมาก400 up ไป อ๋อนี่ฮะ มีหลุดไปบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ ตรงนี้เป็น AOE ตัวใหม่ใช่ไหมเป็นตัวอัปเดตก่อน เป็น AOE แล้วทำไมไม่ทำอ่ะไม่ทำ damage อ๋อวงเขาอยู่ตรงนี้โอ้ผมตกใจหมดเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเอา up ไปก่อน800 800 up ไป มาเดี๋ยว ตรงนี้เป็นไงบ้างเนี่ยแล้วตัวนี้ ไม่ต้อง up แล้วมั้งตัวนี้อ่ะเดี๋ยววางตัวใหม่ด้านหน้าดีกว่า เดี๋ยวผมวางตัวไหนก่อนดีเอาตัวนี้ดีกว่า Sneaky Speakerman ตัวอัปเดตใหม่ เดี๋ยววางตรงนี้ไป ปุ๊บมีมีดด้วยนะครับ มีแอนิเมชันเวลาวิ่งเข้าไปไอ้นี่ด้วยเข้าไปแทง up ไป200 250 300เดี๋ยว up อันนี้ก่อน Santa TV Man เรามาเพื่อรีวิวนะฮะเราไม่ได้มาเพื่อเล่นจบ200 up ไป อ่ะเดี๋ยวเรามา up อันนี้ก่อน300 up ไปฮะนี่โอ้โหเร็วฮะ เดินเร็วขึ้นโอ้ max แล้ว โอ้เดินเร็วขึ้นโอ้โหถ้าแบบถ้าฟันคือเท่มาก นายดูฮะฮะฟันรัวๆสุดๆเท่สุดๆเท่มากฮะนี่ฮะ Sneaky Speakerman ตัวนี้เท่มาก ตรงนู้นหลุดไปแล้วเดี๋ยว up อันนี้ก่อน1,500ดีไหม up ตัวนี้ก่อนเอ้ยหรือ up ซันต้าก่อนดีกว่า Santa TV Man เลือก auto skip แล้วก็เดี๋ยว up ซันต้าก่อน Santa TV Man ขอ up ก่อนเดี๋ยว up ไป500โอเค เดี๋ยวต่อไป800วันนี้จัดการได้สบายมากเลยนะ Sneaky Speakerman โอ้โหแต่ก็หลุดไปอยู่ดี ไม่ได้โกงขนาดนั้น อ่ะเดี๋ยววางอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่า ตัวนี้ Hunter Cameraman โอ้โหวงกว้างมาก นี่แค่วงเริ่มนะ เดี๋ยววางตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า วงกว้างแบบนี้น่าจะกลาง map อ่ะฮะวางไปเลย เป็นไงท่าเขาเท่มากฮะท่ายืน นี่ฮะ เดี๋ยว up ก่อน600 600 up ไปอู้มีหมวก โอ้มีหมวกแล้ว เท่เท่เท่ ตอนนี้วงกว้าง damage 750 cooldown 1.5เนี่ยครับ skip wave ไปเลยดีไหม ไปไหนกันแล้วอยู่นู่นโอ้ยเดี๋ยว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 จะหลุดไหมจะหลุดไหม เฮ้ยฮัลโหล เอ๊ะหลับทำไมหลับอ่ะ ยังหลับได้อีกเหรอ โอ้ไม่นะ อันนี้ไปอีกตัวหนึ่ง โอ้เงินไม่พอ สวยแล้ว อู้ทำไมวางไม่ได้อ่ะ โอ้โห ไม่โอ้ จบเลย เฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ในตรงนี้เกิดอะไรขึ้น ไม่โอ้โห 400 up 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 ตรงนี้ก่อน ตายแล้วไม่ได้ไม่ได้ เกือบ ควรหาละ up อันนี้ก่อน skip wave ไปแล้วก็ up damage เขาแรงขึ้นเนี่ยครับ อันนี้มีปืนละ มีเป็น sniper ใช่ไหม นี่ฮะนี่ฮะเรียบร้อยตายไปตายไป เรียบร้อยโดนไป โอ้วงเขากว้างวงเขากว้างได้เปรียบวงกว้างดี800เดี๋ยวดิเร็วๆด้วยเงินยังโอเค skip wave ไป skip ไปเลยฮะไม่เป็นไร โอ้โห นั่นแหละเข้าตรงนั้นไปเลย up ได้ยัง up ได้ยัง โอเค800 up ไป เรียบร้อยฮะ ตอนนี้คือน่าจะโอเคแล้ว มีตัว sniper คือวงมันกว้างมันได้เปรียบมาแบบโจมตีก่อนเลย มันได้เปรียบตรงนี้แหละ โอเคไหมตรงนี้ ได้ยังได้ยัง ก็เหมือนจะหลุดอยู่ดีนะ เหมือนหลุดอีกแล้วโอ้ไม่ทำไมนายทำภารกิจย่ำแย่อย่างนี้ skip wave แล้ว up อันนี้ก่อน ฮะ up ตัวนี้ firework โอ้ยทำไม damage เขาโคตรน้อยเลยนะ เอาจริงไม่น้อยหรอกแต่วงอะแคบมากทำไมมัน โอ้ยนายทำอะไรของนายไม่รู้1,500 up ไม่ได้ สวยแล้ว ไปนะ ตอนนี้รอดูฮะว่าจะผ่านไป หรือจะไม่ผ่าน ไหวหรือเปล่า โอ้ตรงนี้ได้เก็บสบาย ตรงนี้วงเขาก็กว้างนะอึบเดินมาตรงนี้ก็น่าจะแบบโดน damage อยู่ เป็นไงครับมาดูกัน เดี๋ยวดูว่าจะรอดหรือไม่รอด ผมว่ารอด โอ้ยไม่น่ารอดแล้วมั้ง 1,500 up ไปเลย 1,500วงได้ไกลขึ้นนิดหน่อย อือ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  อือ อือ เอ้ยเอ้ยรอดรอดสบายแล้วงี้ ได้อยู่ อือฮึ โอเค กว่าจะได้วางตรงนี้หน่อยดีไหมผมควรวางตรงนี้หน่อยแหละ วางตรงไหนดี ตรงไหนดีครับ ตรงนี้ดีกว่า ฮะ400พอดีเลยอัพไป เป็น AOE นะฮะ ผมวางตรงนี้ไปเลยดีกว่าช่วยโจมตี มันวางตรงนี้ได้ไหม วางได้หรือเปล่า วางไม่ได้เหรอโอ้แต่ได้เฉียงเฉียงได้อยู่เมื่อกี้ ไม่ได้ละโอเคไม่เป็นไรงั้นจะวางได้2ตัว800 1,500อัพไปเลยครับตรงนี้ เป็น AOE แล้วนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็นไงบ้างไหนดูหน่อย Sneaky Speakerman sniper โอ้โห วงเขากว้างมาก ตอนนี้นะครับวง60เป็นไงเป็นไงอุ๊ยอ้าว โดนประสิทธิ์ เจ้าปรไซต์ toilet อันนี้โดนควบคุมเหรอยังไง นี่ฮะเนี่ยโดนยิงก่อนหน้าไปเลย เดี๋ยวอัพซันต้าทีวีแมนก่อน 1,000 1,000แล้วก็ เอ๊ะอัพไปแล้วนี่ 1,000 แล้วก็อันสุดท้าย 1,000 โอเคเอาวงเพิ่มโอเคอัพไปงั้นนี่ โอเคอัพแล้วก็มีอะไรเนี่ยมีปืนกระบอกตรงนี้ด้วยเท่เท่เท่ ไม่รู้ว่าจะ damage ยังไงนะครับ damage อู้ damage 2,000เลยเหรอ เฮ้ยไม่กระจอกอย่างนั้นอะ damage 2,000 cooldown 1วิเองฮะ โอ้อาจจะได้อาจจะได้ อันนี้เดี๋ยวอัพไปน่าจะอันสุดท้ายแล้วมั้ง 4,000 น่าจะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวอัพไปเลยนี่ฮะ max แล้ว ยังไงยังไง นี่ฮะนี่ฮะ โดนยิงไปโดนยิงไปพวกนาย วงกว้างมากเลยนี่คลุมทั้ง map แล้วไหม น่าจะคลุมทั้ง map เลยอะตรงนี้น่าจะคลุมหมดเลยฮะยิงได้ตั้งแต่ตรงเนี้ยดูดิ ว้าว นี่มันตัวที่โอเคมากเลยนะงั้นอ่ะ ผมว่าวางไปเลยแล้วก็เดี๋ยวมาอัพดีเจหน่อย DJ Speakerman นี่ครับ What DJ Speakerman 3,500แป๊บเดียว หรือว่าอัพอันนี้ก่อนซันต้าทีวีอัพไปก่อนก็ได้มา2,000ยังไม่มีเงิน อัพโพส DJ Speakerman ครับ 3,500อัพไปเลยนี่ วงคือกว้างมาก วงโจมตีคือกว้างมากเลยฮะ เป็น AOE ด้วยนะ อันนี้น่าจะดีมาก เป็นตัวที่ดีมากและโอเคด้วย นี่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 มาไม่ถึงหรอก ช่วงแรกๆดูแบบวิกฤต แต่ช่วงหลังๆโอเค อัพไปอันนี้2,000นี่2,000อัพไป เดี๋ยววางตัวไหนอีกดีไหมผมว่าไม่ต้องวางแล้วมั้ง แค่นี้ก็อาจจะผ่านโหมดยากได้แล้วฮะ เดี๋ยวผมว่าวางดีเจอีกตัวดีกว่า ดีเจวางตรงมันต้องวางที่กว้างๆสักตรงนี้ได้ เดี๋ยววางประมาณนี้ ประมาณนี้วางตรงกลางไป แล้วก็อัพไป400 800 1,500โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวอัพสุดท้ายวงมันจะได้กว้าง เอาจริงไม่ควรวางตรงนี้ด้วยซ้ำนะ นี่ฮะ skip wave ไป อัพไป3,500อัพไป วงจะได้ครอบคลุม แล้วก็วางตรงนี้ตัวหนึ่ง วางตรงนี้อีกตัวหนึ่งฮะ วางไปสักประมาณนี้ดีกว่า ประมาณไหน ประมาณนี้ วางไปตรงนี้แล้วก็ มันต้องคำนวณวางแป๊บคือแบบยังไงอะมันต้องคำนวณเวลาวางแป๊บหนึ่ง3,500 skip wave แล้วก็อัพไปอย่างเงี้ย มันต้องคำนวณเวลาวาง ฮะ มันจะได้แบบโกงๆหน่อย นี่นี่นี่โดน damage ไปรัวๆเรียบร้อย อ่ะ ตอนนี้ผม auto skip เลยดีกว่าฮะ มา เดี๋ยวอัพอันนี้หน่อย3,000เดี๋ยวอัพยังไม่ได้นี่ อ่ะตอนนี้นี่ครับผมอัพซานต้าทีวีแมน max ทุกตัวแล้ว เดี๋ยวหันมาอัพพวกนี้ก่อน อันนี้ก็ max หมดแล้วนะก็จริง max หมดแล้ว อ่ะผมลบตรงนี้ไปดีกว่า นายมาตรงนี้ดีกว่า ย้ายย้ายย้าย เราย้ายมาวางตรงนี้เขาจะได้ ผมอยากดูด้วยว่าเขา damage จะโจมตียังไง อัพไปให้ max ไปเลยนี่ฮะ อัพ max แล้ววงเขาก็กว้างอยู่นะ radius 25ตอนแรกบอกว่าเขากาก อันนี้ไม่กากแล้ว เดี๋ยวดู ยิงมันพลุออกไป ผมว่าต้องวางสองฝั่งมาตรงนี้ด้วย ต้องอัพไปอัพไปอัพไป นี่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  ยิงพลุออกไปครับ เหมาะสำหรับไปจุดพลุวันปีใหม่เมื่อคืนมากนาย นายได้ไปยิงพลุใช่ไหม ยิงพลุหน้าบ้าน นี่ฮะ นี่ยังไม่มีตัวไหนออกมาเลยอ่ะ โอ้นี่ฮะออกมาอยู่ออกมาแล้วก็ตายหมดเลยฮะ นี่ฮะนี่ฮะโดนยิงโดนยิง อ่ะเดี๋ยวผมว่าวาง Hunter Camera อีกตัวหนึ่งดีกว่า นี่ฮะวางไปแล้วก็อัพไปเลย อัพ Hunter นี่ ผมอยากรู้ว่าถ้าวาง Hunter เนี่ยวางเยอะๆน่าจะโกง นี่นี่นี่ฮะจริงด้วยจริงด้วยเพราะวงเขากว้างอยู่แล้ว ยิ่งอัพก็ยิ่งโกง นี่นี่นี่ฮะไม่ต้องออกมาเลยอ่ะ ไม่ต้องออกมาเลย เดี๋ยววาง อีกตัวหนึ่ง มาตรงนี้ อ่ะพอแล้วน่าจะวางไม่ได้แล้วครับน่าจะตาม15ตัวแล้ว นี่นี่นี่โอ้โห โอ้บอสคือแบบเลือดลดรัวๆ แล้วเดี๋ยววางตัวนี้ด้วยวางเพิ่มวางเพิ่มวางไม่ได้แล้ว ขายตัวด้านหลังไปเลยดีกว่า เพราะตัวด้านหลังน่าจะผ่านมาไม่ได้แล้ว ขายไปเลย แล้วก็มาวางด้านหน้าตรงนี้ วางไปตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อัพไปแล้วก็อีกตัวหนึ่งมาวางตรงนี้ วางไป ก็อัปเกรดอัปเกรดโอเค ครบฮะ แก๊งของเราครบจบทุกตัว สบายเลย เอางี้ไหนๆผมวางตรงนี้1 1 2 3 4 1 2อันนี้3ตัว ผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วเนี่ยแค่วอตเนี่ยยังผ่านมาไม่ได้เลยนะ บอกเลยว่าแก๊งเราโกงแน่นอน เอาจริงผมอยากให้ Sneaky Speakerman มันมาอีกตัวตรงนี้นะ อ่ะผมลบตัวฟาร์มเงินไปตัวหนึ่งเพราะว่าไม่น่าได้ใช้ Sneaky Speakerman เอาให้ครบทีมไปเลย แล้วก็อัปเกรดไป อ่ะโอเคฮะ ครบทีม โดนเรียบร้อย โอ้โหโกงมากเลยตรงนี้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ Evil Wave What อะไรคือ Evil Wave แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย Teacher Toilet What Evil Wave มาตอนไหน โอ้ Teacher Toilet นี่มันตัวอะไรเนี่ย ตัวใหม่เหรอ อันนี้ Evil Wave ครับอะไรคือ Evil Wave Evil Wave มาได้ไง เอ้ยผมเล่นอยู่ดีๆแล้วมันขึ้นเลยนะ นี่ตัวอะไรเนี่ย Student Toilet ทำไมค้างอยู่อย่างนี้ เอ๊ะ What โอ้ โอ้ กูได้เบสด้วย เบส Evil Wave What ใครรู้ว่ามันคืออะไรช่วยบอกหน่อยฮะมันคืออะไรอะ อยู่ๆโผล่มา โอ้อัปเดตใหม่หรืออะไรก็ไม่รู้ Evil Wave มาได้ไงก็ไม่รู้ ตกใจมากตอนแรกผมก็ตกใจนึกว่ามันมีบอสมา Evil Wave โอ้โห เงินเป็นแสนโอ้โหไม่ได้ใช้เลยอ่ะไหนๆก็ไม่ได้ใช้แล้วผมขอลบตรงนี้ไปเลยดีกว่า ผมลบตรงนี้แล้ววาง Frost DJ Speakerman ไปตัวหนึ่งเพราะว่ายังไงเราก็แบบไม่ได้ใช้ไอตัวฟาร์มเงินแล้วไง ฮะ อัพไป max แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมขอวางเป็น Frost DJ Speakerman นี่แหละ วางไปเลยสองตัว จบเกมแบบรวดเร็วแน่นอน นี่ฮะเป็นวง AOE นี่ครับสองตัววางไปเลย อ่ะตัวสุดท้ายแล้วบอส บอส บอส ตอนนี้เขายัง เหมือนได้ยินเสียงจุดพลุ ยังจุดพลุอีกเหรอนี่กลางวันแล้ว เรียบร้อย โอเคครับ อ่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย